ซึ่งหลังจากที่ได้มีความคืบหน้ากรณีของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลังจากที่ได้ออกมาเปิดเผยถึงข้อมูลและการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องอีกหลายร้อยนาย จนต่อมาสี่องค์กรตำรวจนั้นโดยนำโดยพลตำรวจเอกวินัยทองสอง อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะของนายกสมาคมตำรวจ ซึ่งร่วมกันกับพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และตัวแทนจากสมาคมของตำรวจ ชมรมพนักงานสอบสวน สมาคมโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ชมรมข้าราชการตำรวจบำนาญ ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบตร.ในการเร่งรัดในการตั้งถึงคณะกรรมการอิสระตรวจสอบถึงข้อเท็จจริง จากการให้สัมภาษณ์พาดพิงถึงองค์กรของตำรวจแบบเหมารวมของบิ๊กโจ๊กและนายอัจฉริยะ โดยล่าสุดทางด้านของสส.พรรคประชาชนได้ออกมาโพสต์ถึงข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าสะเทือนถึงวงการตำรวจอีกระลอก ผมว่าจะพาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลยื่นเอกสารและหลักฐานเพิ่มเติมให้กับนายรังสิมันต์โรมตามเรื่องของเส้นเงินเว็บพนันออนไลน์เข้าบัญชีของตำรวจมีมากกว่า200นาย แล้วเรื่องนี้มันก็มีมากกว่าที่เห็นอยู่มาก